ขอบคุณสำหรับนมสวยๆนะคะ
นมมันสวยอยู่แต่หน้ามึงมันเหมือนลิง
เอา หน้าก็ต้องทำใหม่ไหมคะเนี่ย
มึงอะมึงต้องมางหนาไหมอีหลีมึงต้องมางหนาไหมเหมือนเลยอันนี้
เปล่า
ขอเสียจากตัวหน่อย
ใช่ใหญ่ๆกว่าเพราะว่านางผอมเออนางอยากไปเห็นใหญ่ๆนางว่า
ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ขอบคุณบอสบิ๊กกับพ่อ
มึงปวดหลังแม่กูบอกเลยจะไปแกล้ง
พ่อโนนะคะ
เสื้ออะไร
หน้าตายี่ดีจะก็บอลแข็งหลอดยุติเฮ้ยเจอน้ำ
พยากรณ์
อย่ามาดูถูกฉัน
เพื่อนพอน้ำแข็งกักอยุหัน
ไปที่หอดเจ้า
อย่ามาหาเบา
บอกเคยพอน้ำแข็งหลอดออกหนางสิพี่น้อง
เดี๋ยว หยุด
หนางสิรุ่นนี้นี่
มือก็ไม่ได้ล่างอย่าไปจับ มันจะติดเสื้อช่วงนี้โรคแห้งระบาดอยู่
หนาสิรุ่นนี้สิกูได้น้ำแข็งกัก
เสียงดังว่ามันนี้อย่าง
โรคแห้งระบาดอยู่หยุดมือล่างไป
ภาษาบ่อยู่ ครับมวนผู้เดียวเนี่ย ยี่ลิตาซาวะ
อนามัยเนี่ยหูจักบ้าอนามัยเนี่ยหูจัก
เกม
นั่งหูบ่บ่
อีหยังลูกเนี่ย
หูจักบ้าอนามัยเนี่ย
ลูกลูกแม่นหยังเนี่ย
ไปล้างมือ
เขาเอิ้นมาอย่างเนี้ย
มามี่
ไปล้างมือ
มามี่
ทุเรียน
มึงเทียงกันเทียงยังกันไอ้นี่
ค่ะ
ยืนดูลูกยืนยืนยืนเออ โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะโอ้ยบ่ธรรมดาเนาะลุงคนบ่มีบ่มีมาตั้มเลย
บอบอเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ตามน้ำไป เดี๋ยวนี้น้ำไป
เออ อืม
ขนาดยังไม่ทำแล้วนี่
ฟองน้ำค่ะลูกฟองน้ำ
ไม่มีฟองน้ำค่ะ
แรงมาก
โอ้
ไม่มีฟองน้ำ
แรงมาก
โอ้ยเศร้าเนี่ยยอมแพ้แล้วแต่มือเอ้ยเอา
ก็ยังว่าข่อยแพ้คนข่อยไข่
นั่งว่า
โอ
โหลดยังวะ
นั่งว่านั่งสิเอาแปดร้อยซีซี
้ย ปลา
เดี๋ยวเจอ
เดี๋ยวพันแปดร้อยที่ที่หนูสียางสีเด้ไม่ใช่ พ่อหนูสีล่มพ่อ
นักนาวะ นักนา
พ่อ นายเนาะเออมีไอ้จูนมาบ่นี่
มา
มีไอ้จูนแล้วเฮ็ดหรอไป เอาเฮ็ดจังไหนคือจังบ่มี มันหลบในอยู่จังไหน
พอ
อันนี้ก็พอเห็นอยู่เด้
อันนี้หน้าแม็กสุวรรณภูมินี่หน้าแม็กสุวรรณภูมินี่
ฮะ นี่บ่
บอยอยาขมแมวติล่ะอยาขมแมวติล่ะ
เอาว่าปล่อยปล่อยแล้วนี่
นี่เออไปดีกว่ามาคุยกับคนพุงใหญ่
ไปโลด